ก็เจอคนใจดีคนหนึ่งเขาเป็นคนไม่เปิดเผยตัวเว้ยไม่พูดเรื่องส่วนตัวอะไรของเขาเลยเป็นเขามาคนเดียวเป็นคนสูงอายุคนหนึ่งไม่แตะเนื้อต้องตัวเราไม่มีอะไรทั้งนั้นเอ่อร้องเพลงสากลได้ไหมเราบอกร้องได้ค่ะ
อืม
พอได้ยินสำเนียงเราร้องเพลงเว้ยจากนั้นเรียกเราทุกครั้งเพื่อให้เรามานั่งร้องเพลงให้เขาฟังแล้วเขาก็นั่งแบบ
อืม โดยที่เขาไม่แตะตัวสุภาพมาก
ไม่แล้วก็พอเขารู้ชีวิตเราว่าเป็นไงแบบบ้านที่อยู่เช่าอยู่ตู้เสื้อผ้าก็ไม่มีเสื้อผ้าก็ใส่ในกล่องหรืออะไรเงี้ยเขาแบบว่า
อืมอืม
ไปซื้อเถอะเดี๋ยวให้เงินไปแล้วเขาก็โอนตังค์ให้กูสามหมื่นแล้วกูเป็นเด็กอะกูก็ตกใจมากว่าหูทำไมโอนตังค์ให้เราตั้งเยอะอะเขาอยู่กับเราอะนั่งอยู่กับเราจนกระทั่งเราเรียนมหาลัยใช่ใช่
เป็นหลายปี
โดยไม่มีการ
ไม่มีไม่มีทุกวันนี้กูยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครเขาจะแทนตัวเองว่าคุณหมอแล้วเขาดีใจมากที่เราเรียนปวชอันนี้แล้วเราไปขึ้นเป็นมหาลัยอะไรเงี้ยเขาจะเห็นพัฒนาการการเรียนหนังสือของเราตลอดอะไรเงี้ยเขาก็จะช่วยเหลือเรื่องพวกนี้แล้วก็มาเป็นเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงอ่ะเคยมีสายแปลกๆอ่ะโทรมา
เชี่ย อืม อืม